้องมีสักวันต้องมีสักวัน,อวนทองคำเติมฝันปรอบใจรอวันที่คอยแสนไกลวันที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจะทนขอใครสักคนยอมทนรวมทางคือเธอที่หวังถึงแม้ทุกอย่างยังดูมืดมนเพราะยังมีเงาของเขาเข้ามาปะปนให้คอยกังวล ให้ทนบนทางฝ่ายฝันจะรอวันนั้นรอวันที่ฝันเป็นจริงได้ทำในสิ่งที่รักและคนเชื่อมันมีเธอเคียงข้างรวมทางอย่างเข้าใจกัน คนนั้นคอยเกียรกันเหมือนอย่างวันนี้ต้องมีสักวันต้องมีสักวันจะ <c oughs> เดินตามฝันไม่ทอ้อไม่วันด้วยแรงที่มีขอเพียงเือรออย่าลาอย่าลัาาลางไม่ตรี เป็นคู่ชีวิในยามที่มีวันนั้นต้องมีสักวันต้องมีสักวันจะเดินตามฝันไม่ท้อไม่วันในแรงที่มีขอเพียงทธ่รอ យ <Gãra> ារឡាយារឡាគង់មេតលីពេញគូឈីប៊ី